สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุขคนครับผม พ่อเซียนผาสุกโทรมาพอดีเนาะก็เลยบอกเพิ่นว่างก่อนเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาได้พี่น้องเด้อ วันศุกร์ที่29สิงหานี่ ของพ่อเพิ่นกับพ่อเขาดอกพี่น้องขอโทษขอไฟหลายหลุดเนาะพี่น้องเนาะ หลุดเพราะว่าเลขมัน มา หนึ่งกับหาบ่ไปใส่เนาะพี่น้องเนาะเลขมันออกเนี่ยเมื่อวันพุธ541ล่าง15นี่เห็นบ่ มาเบิ่งกัน เมื่อวันจันทร์กับหา11เนาะพี่น้องเลขเนี่ย เห็นบ่เมื่อวันจันทร์หา11บาทก็ยังมาออก541แล้วก็15คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะหากับ1บ่ไปใส่มาใส่ก็อยู่ของเก่าเนาะพี่น้องเนาะ พ่อมันโทรมาแล้วมื้อนึงกัน ก็เลยบอกว่า เดี๋ยวอีโทรกลับเขียนวันที่ก่อนเนาะพี่น้องต้องเขียนวันที่ก่อน วันศุกร์ที่29สิงหา68ลาว เขียนแล้วเลยพี่น้อง วิ่งบนล่าง พ่อเพิ่นให้วิ่งบนล่างอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ให้จังซี่ทุกงวดอยู่แล้ว เพิ่นคือสิบ่แยกหรอกติ แบบจวดๆพ่อเพิ่นสิท่า ไปเร็วๆเลย
สวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับสวัสดีครับผม
อันว่าเดี๋ยวต่างแดนคุณพ่อบอกคุณพ่ออัดเสียงบ่นี่
ครับ
เอออันว่าเดี๋ยวต่างแดนคุณพ่อแต่ดอกมันเป็นวันที่19แล้วนะยังบ่ทันนะคุณพ่อ
วันที่29ครับ
เออวันที่29ของ อันนั่นเนาะของวันศุกร์เนาะแต่ว่างวดที่แล้วนั่นหลุดเบิดเด้อคุณพ่อเด้อบ่เข้าเลย
ครับ
บ่เหลือของดีดีเลยล่ะบ่มีคนไง
ครับไปบ่มีไปแบบบ่มีเยื่อใยเลย
บ่มีเยื่อใยเลยหลุดคักหลุดเนี่ย
ครับ
เอาใหม่เที่ยวนี้เนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
เออเอาเป็นเลขวิ่งไปสองตัวเด้อคุณพ่อเด้อวิ่ง5กับ6บนล่างอยู่ด้วยกัน
ครับ
เออวิ่ง5กับ6บนล่างด้วยกัน จับคู่ จับคู่นี่เอา26 16 26 16แล้วก็
2 2
5
26 16
ครับ25แล้วก็
25
6อันนี้25แล้วก็56เป็นเลข4ตัวคุณพ่อ
มีสี่คู่นะบ่ครับ
ที่มีตัวกันให้อยู่2ชุดคุณพ่อรวมแล้วที่เป็น6ชุดนั่นล่ะ
ครับ
แล้ววันนี้ก็คุณพ่อวงกลมตัว25กับ26เด้อคุณพ่อเด้อ วงกลม25 26สองตัวนี่เนาะผมมักสองชุด แล้วก็วันนี้เอาตัวกันสักสองชุดเนี่ยคุณพ่อมี 02 29คุณพ่อ ลางเทื่อ6มันตีลังกาเป็น9
29ครับ
วันนี้0นี่ก็หาลางเทื่อ หามันเป็น0นั่นนะผมก็เลยจับเป็น02 20เด้อก็ได้เด้อคุณพ่อเด้อกลับแน่เด้อ
02บ่ครับ
บ่อัน2อัน02ที่ผมให้ไปนี่ว่าแต่ว่าอันกายคนกลับแน่สนอก ก็สิเอาศูนย์มาใส่ย่านหางเทื่อหามันเป็นศูนย์นะคุณพ่อ
มี29กับ02กันบ่ครับ
ครับ29กับ02แต่ว่าก็กันในตัวกันก็เน้นตัว29เด้อคุณพ่อเด้อ
ครับ
ตามปกติผมสิเน้นอยู่3ตัวในนี่มี26 25 29นั่นล่ะ ตัวเน้นมันตัวรองก็มี ผมวันนี้เลข3ตัวคุณพ่อเลข3ตัวนี่เอา502คุณพ่อ
50 502บ่ครับ
502แล้วก็ ตัวที่สองนี่เอา ตัวที่สองเอา294คุณพ่อ294พ่อเน้นตัวนี้แหละเน้นตัว294นี่แหละคุณพ่อมักไปจังซี่แหมกับเลข3ตัวกับเลข2ตัวก็มัก29มัก26ไปสิละ ตามมันนั่นว่าแต่ว่าก็จังสิเป็นจังไดอันนี้มันเป็นศูนย์ไหมคุณพ่อเด้อศูนย์เมื่อกี้นี่ผมพับไว้แล้ว
เอามันคือหัวตมันคือหัวตะลุดมันคือเข่าอยู่ครับ
มันเข่าแปดอยู่แต่ว่ามันยาวมาโดนแล้วผมอยากมันคืออันบางหันน่ะนะคุณพ่อ ย่านมันคืออัน
บ่ มันคือเข้าสองงวดสามงวดอยู่ คือยังสิเปลี่ยนล่ะครับ
อันบ่ได้ถิ่มได้ อันคำว่าเปลี่ยนนั่น มาไล่เบิ่งสูตรนั้น มันยาวมาโดนแล้วนะ ย่านมันคือของไทยเฮาอะนะ ย่านมันบ่เหลือดีเอ็นเออีหยังให้จักอันนั่นนะ ย่านมันหลุดไปจังซั่นนะ ผมก็เลยเพราะว่าเทียบเบิ่งสูตรนั้นกับสูตรตัวที่ให้เดี๋ยวนี้นั่น มันมาในแนวเดียวกันแหม มันมาตกตัวเลขวิ่งตัว 6 คือกันนั่นนะคุณพ่อ ผมก็เลยเปลี่ยนมาใส่ตัวนี้ แต่ว่าคิดว่าสิบ่หนีกันไกลดอก เพราะว่าจับคู่ใส่แล้วตัวสูตรที่พับไว้เมื่อกี้นี่นั่น มันบ่หนีกันเลย มันเข้ามานำกันอยู่ มันสิเพี้ยนตัวเดียวคือ 4 ตัวนั้นมันเป็น 4 ก็ทั้งหมดทั้งมวลเอาเท่านี้เด้อคุณพ่อเด้อ
ครับ
แต่ว่าก็ลองๆเบิ่ง ก็คิดว่าจะเข้าอยู่ดอกคุณพ่อ ผมทวนหลังเบิ่งหลายงวดอยู่ สี่ห้างวดมันบ่หลุดแหม
ครับ
ทวนย้อนคืนหลังเบิ่งนั่น เฮ็ดทบทวนคืนหลังเบิ่ง ก็จังใดก็ลองๆเบิ่งในวันที่ 29 สิงหา 2568 นี่ล่ะ ของวันศุกร์ ของวันสิ้นสุดสัปดาห์เนาะ ของสิ้นเดือนเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ งวดสุดท้ายครับ
งวดสุดท้ายของเดือน ขอให้คุณพ่อคุณแม่เอฟซีก็ขอให้เฮงๆปังๆ ร่ำๆรวยๆ สวัสดีครับ ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม อ่ะ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา อันนี้คือลาวพัฒนาของพ่อเซียนผาสุกเด้อพี่น้องเด้อ ก็คือมื้อวันพุธก็คือหลุด ก็คือหลุดละพี่น้อง เอาไหมพี่น้อง พ่อเพิ่นว่ามั่นใจงวดนี้สิเข้าอยู่ว่าซั่น พ่อเพิ่นว่า วันที่ 29 นี่ บนล่างพ่อให้ 5 กับ 6 เด้อพี่น้องเด้อ เลขวิ่ง จับคู่ 26 16 25 แล้วก็ 56 เด้อพี่น้องเด้อ พ่อเพิ่นเน้นให้ที่ 26 25 พี่น้องอย่าลืมกลับตัวนำเด้อ บนล่างไปกลับ ส่วนตัวกันนี้มี 29 02 เด้อพี่น้อง เลขสามตัวนี่ก็ 502 294 เป็นตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้ ถ้ามักก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านเนาะพี่น้อง ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ไม่ชอบก็ผ่าน อ่ะ ขอบบุญขอบคุณพ่อเซียนผาสุกหลายๆ ที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา ขอให้พี่น้องเฮามันหมานกันมื้อแลงนี่ เฮงๆ รวยๆ กัน เอา กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ กดฟรีดอก บ่ได้เสียเงินเสียคำอิหยังดอก เอา สวัสดีครับผม